แห่ยินดีกวาง AB Normal โพสต์ภาพเวดดิ้งพร้อมแคปชั่นเร็วๆนี้มีข่าวดี หลังจากเปิดตัวก็มีโมเมนต์หวานฉ่ำให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆสำหรับคู่รักของนักร้องหนุ่มกวาง AB Normal และแฟนสาวเพลงพัตพรศรีบุญเรืองล่าสุดแฟนๆจับตาดูเหมือนว่าฝ่ายชายกำลังจะมีข่าวดีหรือเปล่า เพราะหนุ่มกวางออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพที่มีข้อความ The Wedding of กวาง AB Normal พร้อมแคปชั่นระบุว่าเร็วๆนี้มีข่าวดีนะเรียนเชิญทุกคนนะครับ งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างฮือฮาคอมเมนต์สนั่น ไอ จี เช่นรอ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 เพลงใหม่ อะไร เชิญด้วยนะจะลดนนรอ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยครับพี่พี่จะ แต่งงานหรือเนี่ย ยินดีล่วงหน้าเลยค่ะ ยินดีด้วยครับพี่ชายเป็นต้น อย่างไรก็ตามโพสต์นี้เป็นข่าวดีที่ทุกคนคิดกันหรือเปล่า ต้องรอติดตามกันนะคะสิริสินโชติวิจิตรชื่อเล่นกวาง เกิดวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อดีตเป็นนักร้องนำของวง AB Normal และผ่านการประกวดนักร้องนำยอดเยี่ยมจากการประกวด เอ ซี Music Contest มีผลงานเพลงกับ AB Normal ตั้งแต่ชุดอัลบั้ม ปกติและร้องเพลง ประกอบภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันในปีถัดมา ปัจจุบันเป็นศิลปินเดี่ยว อีกทั้งยังเป็นนักแข่งรถยนต์และครูสอนดำน้ำ กวางสิริสินเคยสมรสกับพิมราเจริญภักดีหรือน้ำหวานซาซาพิมราและสิริสินโชติวิจิตรเข้ากราบสักการะและถวายภัตตาหารเพลแด่สมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโต เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร และได้เลิกรากันไปเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหกปัจจุบันกำลังคบหาดูใจกับเพลงกวิตารอดเกิดอดีตนักแสดงช่อง เจ็ด เอช ดี และเป็นบุตรสาวของกาญจนาจินดาวัฒน์อดีตนักแสดง สิริสินเริ่มสนใจทางด้านดนตรีตั้งแต่ช่วงมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่โรงเรียนอัสสัมชัญเริ่มต้นจากการเล่นเป็นมือกีตาร์ ซึ่งในช่วงแรกก็เพียงความต้องการที่อยากจะเท่เท่านั้นแต่เมื่อเล่นไปสักพักก็เริ่มมีการรวมกลุ่มกับเพื่อนและเข้าร่วมประกวดการแข่งขัน Act Music Contest ซึ่งสิริสินได้เข้าประกวดแข่งขันสามครั้ง อีกทั้งยังได้รางวัลนักร้องยอดเยี่ยม โดยเมื่อสิริสินเริ่มเข้าศึกษาในชั้นระดับอุดม ศึกษาในระดับปีหนึ่งที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรียังได้รับการติดต่อให้ไปลองเทสเสียงและเป็นจุดเริ่มต้นในการตั้งวง กวิตารอดเกิด เคยเปลี่ยนชื่อเป็นพัตพรศรีบุญเรือง เกิดวันที่ สิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ชื่อเล่นเพลงเป็นนักแสดงหญิงชาวไทยอดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดและเป็นลูกสาวคนเดียวของกาญจนาจินดาวัฒน์นักแสดงชื่อดัง และยังเป็นลูกพี่ลูกน้องกับปรมาอิ่มอโนไทย มีผลงานการแสดงละครเรื่องสายโลหิต สกาวเดือน ลูกไม้ไกลต้นและมือเหนือเมฆ ด้านครอบครัวสมรสกับพัฒณัฐพัฒน์ศรีบุญเรืองผู้จัดการประจำประเทศไทยสายการบินเจ็ตแอร์เวย์เข้าพิธีฉลองมงคลสมรสไปอย่างหวานชื่นเมื่อค่ำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่โรงแรมดุสิตธานีหลังจากทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบหก ปีต่อมาจดทะเบียนหย่าเรียบร้อยแล้วเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันกำลังได้คบหาดูใจกับกวางสิริสินโชติวิจิตรนักร้องนำของวง AB Normal